อ่ะมา รอวันเธอว่างครับผม ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้จะเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้องที่รอ เวลา รอวันวันตา ว่างรัก จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตาจะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตามีเวลาให้พี่บ้างไหมและจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม โททำไมล่ะน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตาวันนี้จะนิ่ง ไม่กวนขวัญตา ต้องมีเวลาให้พี่ปีไหนจะมีเวลา ให้พี่ปีไหน โททำไมล่ะน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะ ไม่กวนขันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขันตา มีเวลาให้พี่ปีไหน ยังมีเวลา ให้พี่ปีไหน พอแล้วครับ พระเอก ครับสักครู่ครับ ฮะ น้องซันวทรเสร็จยังฮะ แต่งหน้าอยู่ น้องหมิวเข็มจีราด้วยเมื่อกี้เห็นไหมครับ นี่มาโชว์ตัวหน่อยสิ แต่งตัวเป็นนี่เลยนี่คนเกาหลี ขอบคุณครับ คนแบบรักไม่มีฮะ คนแบบรักขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอะไรด้วยครับผม ขอบคุณครับ อะไรนะฮะแบบสดๆแล้ว คนแบบรัก จะเดินไปทางนี้ บอกคนแบกรัก แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา พอยังฮะ ช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหน เคยฟังแต่จำไม่ได้ เดี๋ยวเราทีละเพลงนะแม่นะเอาเพลงอลิสก่อน ล่องเรือหารักเลยเหรอครับได้ครับ ล่องเรือมา ขอแล้วขำเลยแม่ แม่ขอเพลงเสร็จแล้วขำนะ อ๋อคนนี้ขอก็เลยว่าส่งตัวแทนมา อ๋อโอเคครับร้อยฟังครับ อ๋อคนนี้ขอได้เลยครับได้เลยครับนะใครก็ได้ครับ อ๋อโอเคครับโอ้ยหัวเราะสะใจนะครับ ล่องเรือมารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หา หญิงรักจริงหนึ่งนา ขอบคุณครับอ่ะครับ แม่ในไลฟ์500 นิ้วไหนดีได้ทุกนิ้วเลยครับ น้องขอจับมือหรือว่าแม่ขอจับมือ อ๋อเอามา แม่โก ขอบคุณครับอะไรแม่จำได้จำได้ อะไรนะ สุดท้ายคือไอ้เจ็บร้องไงนะแม่ ครับ อะไรนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเพลงอะไรนะ เพลงอะไรเดินในนาเลยนะ เพลงอะไรนะ ใครรู้ตัวว่าเป็นญาติของน้องนะครับอธิบายให้ผมทีฮะ หนูจะฟังเพลงอะไรนะมานี่มานี่ เพลงอะไรนะ อ๋อ อะไรอ่ะ เพลงมันๆเหรอฮะ มันๆเหรอครับแม่เต้นกันไหวป่ะ ได้อยู่นะ เอามาขออยู่ด้วยคน
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ